Professional of หอย มันก็จะข้นมากๆเลย
เอออันเนี้ยอร่อยแม่จะแตงโมมาเลย
Sweet, as you like. I eat for you.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้พวกเรานะคะ มากันที่ระยองว่าป้าฝ้ายมาต่อใบขับขี่นะคะ เราก็ได้ ผลพลอยได้เราได้มาเที่ยวระยองด้วยนะคะ ก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวทะเลแหลมเจริญนะคะบรรยากาศดีมากแล้วพาเด็กๆมาดูมาเล่นทรายคือดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเย็นๆที่นี่ทะเลอันตรายเขาเลยปักธงแดงคลื่นแรงค่ะ โอ้นี่ไงนี่ไงเม่นทะเล ไหนลองเขี่ย มันเป็นเม่นชนิดหนึ่ง ไหนไหน วิตัวอะไรหอย
ไม่ใช่ Didn't see
ใช่เหรอ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เออเอาไว้ที่เดิม
Tamam. Bu kadar yeter yeter. Su var.
Yeah, boy.
Professional of หอย
Thailand, Turkey. Doesn't matter.
But here have more. อ๋อ
Yeah.
กิจกรรมยามว่าง เก็บหอย ที่ตุรกีมันก็มีนะคะ ที่บ้านแถวบ้านเราแต่มันน้อยมากๆเลยค่ะหอย มาเจอชายหาดไทยโอ้โห หอยเยอะมาก โอ้ยตกได้เพียบเอาไปดองน้ำปลา
Şöyle. Oh my God. Cheers. Cheers for Erona.
<laughs>
Hadi. Bye.
ไปกลับบ้าน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรามาอยู่กันที่ป่าโกงกางนะคะ วันนี้อากาศมันอึมครึมนะคะ มันไม่ได้ร้อนมาก คุณยายได้แบบ สปอร์ตกับหลานๆ <laughs> โอคานเป็นไง อันนี้เขาเรียกว่าป่าโกงกางไหนพูดสิป่าโกงกาง เนี่ยในรูมีปูดำ
นู่นมีเยอะแยะ
เห็นไหม นกกินเปรี้ยว
ที่เป็นกบกรอบ
อะไรกรอบๆไหนกรอบ
ที่เป็นปูกบกรอบ
ๆเป็นปูกรอบๆ ปูกรอบๆปูแบบที่ตลาดนัดตัวเล็กๆน้องเขาเรียกปูกรอบๆ
โรงเรียนของฉันทำไม่ได้ทำแบบ
นี่ไงเขาพา student มาทัศนศึกษาเนี่ยลูกเห็นไหมมาเที่ยว ไหนไหนชี้สิปาตินอยู่ไหน ฟุตฟิตฟุตฟิต นู่นไงนู่นไงละ นู่นนู่นนู่นนั่น
แม่เห็นแล้วอยู่ตรงนู้น
แม่เห็นแล้วอยู่ตรงนู้น
ใช่
แล้วมันเป็นปูอะไรคะที่เขาพยายามจะจับกัน ปูตัวใหญ่อะ
ปูดำปูแสมที่ตำส้มตำอะ
อ๋อ
ใช่ครับผมในส่วนใหญ่ปูแสมจะเยอะ
ปูทะเล
ครับปูดำใช่
ปูดำที่ตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละครับเป็นเพลง
มีใช่ไหมคะ
มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่มันก็โดนล่า คนก็มาดักมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อคอนโดปู โอ้ยคอนโดปู เขาทำไว้ดีมากเลย
ตัวเล็ก
ไหนอะลูก
บอเบีย
โอ้แม่เห็นไหมลูก
ไม่อยากไป
ไม่อยากไปห้างสรรพสินค้า แล้วอยากไปไหน อยากไปแบบนี้ชอบใช่ไหมลูก แล้วเคยเห็นไหมป่าโกงกางไม่เคยเห็นเนาะ เคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย เออ มันก็แบบดีนะคะ อนุรักษ์เอาไว้ ป่าโกงกางสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมมาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มันอยู่ในรูอะลูก เห็นหอยไหม
เยอะแยะ
You ever see like this before in your life?
Never ever see. First time in my life.
So how you think about this?
Think about
Yeah, think about ป่าโกงกาง
It's nice, different. I never see like this.
In the mud, I think full with mussel.
Really?
Media, yeah.
Why you not go down and catch?
No, you go.
You think have here?
If you go inside mud like this,
Crocodile me or what?
No.
Yeah. No have.
Oh. ค่ะ วันนี้นะคะ กินข้าวข้างนอกยังไงเราก็จะต้องกลับมากินข้าวบ้านนะคะ ทุกคน ใช่ไหม
กินอะไร
อ่า วันนี้นะคะเราจะทำเมนู2อย่างนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทำขนมจีนน้ำยานะคะ น้ำยากะทิสูตรชลบุรีนะคะ สูตรสัตหีบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณยายจะทำเป็นแกง เขียวหวานไก่กินกับ ขนมจีนนะคะ แกงเขียวหวานไก่พูดสิ
Thank you, one guy.
แล้วก็ขนมจีนน้ำยากะทิ
ขนมจีนน้ำยากะทิ
โอ้โห you very good at Thai อ่ะ
<laughs> Of course lah. I can speak very good นิดหน่อย <laughs>
<laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ ไปดูคุณยายค่ะ คุณยายเริ่มทำกันแล้วค่ะ ไหนคุณยายอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวจะไปทำบ้านนู้นนะ คุณยายจะทำบ้านนี้ค่ะ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะคะ <laughs> คุณยายเตรียมต้มหน่อไม้นะคะ เพื่อที่จะทำแกงไก่นะคะเดี๋ยวเราไปดูฟากนู้นค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้นะคะ นี่ก็ซื้อมาจากตลาดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ คนแกะกระเทียมค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ วัตถุดิบก็มีกระเทียมนะคะ มีหอม หอมแดง ข่าตะไคร้ แล้วก็มีขมิ้นเหลืองนะคะเป็นพริกชี้ฟ้าแห้ง แล้วก็มีกระชาย กระชายจะใช้เยอะหน่อยนะคะ ปลานิลเนี่ยก็คือปลานิล2ตัวโลนะทำความสะอาดเลือดตรงท้องนะคะ ขูดเอาเลือดตรงนี้ออกให้หมดนะคะ เพื่อลดกลิ่นคาวนะคะ ล้างด้วยเกลือค่ะ แล้วก็หางกะทิต้มนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะทุกคน ใส่กระชายไปเลยค่ะ ต้มไอ้พวกนี้ แล้วก็น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะใส่ปลาลงไปค่ะ ค่ะ พอเดือดนะคะ เราก็จะใส่ ปลานิลที่เราเตรียมไว้ หอมหอม เดี๋ยวพอปลาสุกเดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ พอเราได้เท่านี้นะคะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตักปลาขึ้นมาแกะนะคะ เรามาปั่นกันนะคะ ขออนุญาตใส่กะปินะคะ ประมาณนี้นะคะ นิดนึง ใส่ลงไปปั่นด้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้ใช้ พริกแกงแดงนะคะ อันนี้นะคะก็คือเนื้อปลาที่เราแกะมาได้นะคะ แล้วก็จะเอาไปปั่นกับหัวกะทิเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เอา ปลาลงไปเลย เติมหัวกะทิที่เหลือลงไป แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ตั้งไฟนะคะแล้วก็คนไปสักพักก่อน เดี๋ยวมันจะข้นขึ้นอีกนะคะ เราจะปรุงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาเมื่อกี้ใส่เกลือไปประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆค่อยๆเติมนะคะแล้วก็ค่อยๆชิมไป ถ้าอยากใส่ ผงปรุงรสอะไรก็ใส่ได้แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่อยๆเติมนะคะอย่าพรวดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะแก้ไม่ได้ค่ะพอเดือดนะคะเราก็ใส่ลูกชิ้นปลานะคะตามใจชอบ ลูกชิ้นเนี่ยเอาไปลวกก่อนนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือเราปิดไฟนะคะปล่อยให้มัน ปลามันอืดนะคะมันก็จะข้นมากๆเลยแล้วเราก็จะ ใส่ หัวกะทิลงไปอีกหน่อยนะคะเพื่อความเข้มข้นนะคะ ก็วันนี้แขกมาค่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งคุณยายกันค่ะ นี่
หน่อไม้ไหมนะ
อันนี้เป็นแกงไก่ของคุณยายแบบเข้มข้นถึงลูกถึงคน
เอามาผัด
นี่
แบบไหนเนี่ย
บุฟเฟ่ผักค่ะ ใครชอบกินผักยกมือขึ้น
ทำไมไม่นั่งเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายทำอะไรคะ
มีอะไรให้รับใช้มั้งคะ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่มา
นี่ไข่เจียวไข่เจียวไข่
กับข้าวเยอะมาก
แล้วก็หน่อไม้ผัด
หน่อไม้ที่เหลือจากแกงไก่
อร่อยมาก
เขาเรียกว่าไข่คอนโดค่ะ
ไข่คอนโด
ไม่ทานละเพราะว่าคนนั้นก็หิวไง
หิวมากเลยหิวเดียวแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานผักกับน้ำยานะคะ น้ำยาน่าทานมากเลยค่ะข้นข้นค่ะ
ไม่เอาเส้นเหรอคะเป็น
ไม่รับค่ะทานแต่ผัก
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นแกงใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นแกงไก่นะคะ
ทีละอย่างก็ได้
เอานี้มาไว้ตรงนี้นะ
นี่เห็นไหมคะน่าทานเชียวบ๊ายบายนะคะไปทานก่อน
เฮ้ยเราว่าไอ้ตุ๊กตาทองอยู่ตรงไหน ซ่อนไว้ตรงไหนว่าหลังตู้ไงเอามาให้มันหน่อย
ไม่ตั้งกำกับเลย
โอ้น่าทานมากเลยข้นเชียว
ถ้าชอบเค็มเดี๋ยวเอาน้ำปลามาให้นะคะ
เอาค่ะ
พูดถูกคน
พูดถูกคนเลยลูกไม่ได้ชอบเลยกินเลยค่ะกินเค็มค่ะ อันนี้อะไรแกงไก่ใส่หน่อไม้
แกงไก่ค่ะ
ใส่หน่อไม้
โอเค
เข้มข้น เจ้มจนเจ้มจน
นี่ไง you special
เข้มข้นดีอ่ะ โอเค
special bowl
Special.
เข้มข้นเลยน้องอร่อย มาก
This one for this.
โอเคก้ง
No.
ไม่ first you eat this one, this one you eat with this.
With this.
นี่ first you eat with this กันอ่ะเอานี้ก่อน ไม่เอาเลือดใช่ไหม You want
No, no blood.
No blood โอเค
คุณแม่ทำอะไรเนี่ยแกงไก่หรือว่าแกงไก่
Okay.
อร่อยค่ะ เข้มข้น ทานด้วยกันนะคะ
สุดยอด
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ไม่เผ็ด
Is this one pet?
ไม่รู้ต้องลองชิม อันนี้ของแม่ยายค่ะ
เข้มข้น
อันนี้ this one mom make.
มามาคุก
Mom mom เออ mom
อันนี้ขายคอนโดนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ถึงคอนโดแล้วค่ะเหลืออยู่ครึ่งเลยค่ะ เพราะว่าหิว
เหลืออยู่ใต้ถุน กินต้องกินผักเยอะๆนี่ขาดไม่ได้เลยนี่
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
Where is my pet?
ไม่อร่อย
ของคุณไม่ค่อยเผ็ดแต่ว่าของน้อง
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
กิน Why? อร่อยนะ Test, test.
มาเทสด้วย
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
I want to say from here. ลุงสวัสดีครับนี่ Eating chicken feet as you like. I eat for you. เนี่ย
อร่อยมาก
เดี๋ยวกลับไปจัดตีนไก่ให้ลุง
ลุงชอบ too much.
อืมเหรอฮะ
อร่อยนะ
แต่ของน้องเฟิร์นอะโอเคเลย เข้มข้นอร่อย
This one
โอเคนะ
is something.
ไม่ใช่
เชียงใหม่ I think.
ไม่ใช่เชียงใหม่
เชียงราย
เชียงใหม่ต้องเป็นไอ้นี่
น้ำเงี้ยวเหรอ
น้ำเงี้ยวเออ
It's nice.
ทางใต้นี่ก็กินกับไอ้นี่นะ แกงไตปลานะ
ขนมจีน น้ำยากะทิ
ตอนนี้
น้ำยากะทิขนมจีน Make พิเศษ
พิเศษ You said diet.
What about this?
มาละ
อร่อยนะมาละขมมาละขม
ขม
กินนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้ก็ขม
ยู
ขม
ขม
ไม่ขมนะ
What is this? Flower.
แต่ก็อร่อยนะอร่อย อร่อย
ขมแต่อร่อยค่ะ
มันอร่อย อร่อยกว่ามาละอร่อยกว่ามาละ
ไม่ทำหน้างั้นอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่ you have to eat with this ไม่ใช่ eat only this.
แล้วก็อันนี้
เอออันนี้อร่อย
This one
I not see fish. This one.
Inside the curry ไง fish curry fish curry อ่ะ
I was waiting big fish inside. No.
นี่เด้ออ่ะ
ผักนี้อร่อย
Eat with this อะไร
Why you give me like that? You think I'm
ขาว
Not cow? Lamb.
Buffalo กินผักเยอะๆ จะได้แข็งแรง นี่ด้วยอ่ะ กินเข้าไป
No.
แต่ว่าเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดนะ
แกงไก่แกงไก่ไม่เผ็ดเลยแต่ไอเนี่ย
กินเส้นเล็ก
เข้มข้นเผ็ด
ก็ว่าขนมจีนไม่เผ็ดหรอกแต่แกงไก่เผ็ด
เนอะ
เออ
Yes, ลุงอยู่นี่น้ำชาเปรี้ยวอร่อยอร่อย
น้ำยา น้ำยา
น้ำส้มเปรี้ยวแล้ว
น้ำส้มเปรี้ยว
How many point?
ให้กี่คะแนน ให้กี่คะแนน
ให้10ให้10
เออ ให้10
10.
10
10
You?
8.
8.
อ่ะขอเหตุผลด้วยขอเหตุผลไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
มีสอง
ไม่เผ็ด
สอง
ทำไมสองอ่ะ
ทำไมสอง
ทำไมสองอ่ะ
Food 2 point.
ทำไมให้
เออทำไมอ่ะ
ไม่
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอันนี้ก็ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดให้8นะ
ไม่มีปลาอยู่นี่ นี่ไม่มีปลา
เออไม่มีปลา
ปลาไปไหนอะ
เออปลาทะเล
ปลาทะเลนี่นี่ไปตลาดเอาซื้อปลาเลเปนี่กิน
กิน
ไม่มีปลา
เออ
ไม่ไปปลา
เออ
อ๋อให้ไป
ปลาไปไหนอะ
ปลา
ปลากับบ้านเก่าแล้ว
ปลาทรายอยู่ถึงจะมีนะ
ใช่ปลาแดงอ่ะทำอร่อย
ปลาแดงอ่ะ
ปลาแดงทำอร่อย
อร่อย
เนื้อปูไง
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครทำนะ
ไม่เอาทิชชู่ใส่ละ
โอ้โอ้สำลักเลย Yeah, it's like it look like fish.
ไปปั่นแล้วมันเหมือนเนื้อปลา
เออ look like fish.
กินทิชชู่
เออ กินทิชชู่
กินทิชชู่
ค่ะทุกคนวันคลิปนี้นะคะ เราก็พาเด็กๆไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างนะคะ แล้วก็กลับมาทำกับข้าวนะคะ ทุกคนอาจจะคิดถึงบ้านไร่ตุรกีทำกับข้าวนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ